การผลิตในปากีสถานไม่ใช่เรื่องเล็กๆ ให้เวลาพวกเขาหน่อย ก็จะสามารถสร้างรถบรรทุกน้ำมันขนาด หกหมื่น ลิตรสุดหรูด้วยมือทั้งหมดได้ ความสามารถในการผลิตที่น่ากลัวทำให้เราต้องตะลึง วัสดุที่ใช้ทำรถบรรทุกน้ำมันคือเหล็กแผ่นที่ใช้กันทั่วไปในปากีสถาน โดยอ้างอิงจากแบบร่างเดิมทำเครื่องหมายลงบนเหล็กแผ่น หลังจากนั้นก็นำเหล็กแผ่นเข้าเครื่องรีดสามลูกกลิ้ง โดยทำตามตำแหน่งที่วาดไว้เพื่อขึ้นรูปทรงเรือ ขั้นตอนนี้ค่อนข้างซับซ้อนเลยทีเดียว แผ่นเหล็กแต่ละแผ่นทำในลักษณะนี้ ถึงแม้ว่าจะไม่สามารถทำให้เหมือนกันเป๊ะๆได้ แต่โดยพื้นฐานแล้วก็ค่อนข้างคล้ายกัน กล้องแพนไปที่คนงานพวกเขาสวมหมวกนิรภัย สงสัยว่าหัวหน้ามาตรวจงานแล้ว ต่อไปคืองานเชื่อมที่ตึงเครียดและน่าตื่นเต้น ต้องเชื่อมแผ่นเหล็กทั้งหมด สิบสี่ แผ่น ปริมาณงานเยอะมาก แต่โรงงานมีช่างเชื่อมแค่สองคน ตั้งแต่ยึดให้แน่นจนถึงเชื่อมปิดใช้เวลานานมาก ต่อไปเชื่อมแถวสลักแขวนที่ด้านข้างแผ่นเหล็กทั้งสอง ตรงกลางเชื่อมเหล็กฉากสองเส้น หลังจากนั้นต้องหาวิธียกแผ่นเหล็กด้านข้างทั้งสองขึ้น ช่างฝีมือดีชาวปากีสถานมักจะใช้จำนวนคนเข้าสู้ เชื่อมเหล็กฉากตรงกลางเส้นหนึ่งทำเป็นตัวค้ำยัน อีกฝั่งก็ทำแบบเดียวกัน หลังจากตั้งขึ้นแล้วสามารถใช้รอกเชื่อมต่อหมุดแขวนทั้งสองด้าน แบบนี้ก็สร้างโครงสร้างที่ค่อนข้างมั่นคงได้แล้ว ต่อไปก็ปรับแผ่นเหล็กด้านล่าง แล้วก็เริ่มทำการเชื่อม เพื่อให้งานเชื่อมเป็นไปอย่างราบรื่นขึ้น ช่างมักจะใช้ปืนตัดแก๊สเพื่อให้ความร้อนก่อน การเชื่อมไฟฟ้าควบคู่กับค้อนเล็กเพื่อลดความเค้น ตรวจสอบให้แน่ใจว่ารอยเชื่อมแต่ละจุดแข็งแรงพอ จากนั้นเชื่อมปิดให้สนิท งานเยอะขนาดนี้มีแค่สองคนทำกันเอง รถบรรทุกน้ำมันขนาดใหญ่แบบนี้ต้องทำแผ่นกั้นคลื่นแน่นอน ก่อนอื่นวางแผนตำแหน่งติดตั้งแผ่นกั้นคลื่น ต่อไปคือการสร้างแผ่นกั้นคลื่น เนื่องจากความกว้างของแผ่นเหล็กไม่เพียงพอ จึงต้องนำแผ่นเหล็กหลายแผ่นมาเชื่อมต่อกัน เตรียมโครงมาตรฐานไว้แล้ว วาดเส้นตัดบนแผ่นเหล็กตามรูปร่างของมัน เว้นความกว้างไว้ประมาณ สี่เซนติเมตรตรงนี้ ใช้ปืนตัดแก๊สตัดส่วนเกินออก ช่างชาวปากีสถานมักจะมีฝีมือในการตัดเหล็กที่สูงมาก แผ่นเหล็กตรงๆไม่สามารถนำมาใช้ได้โดยตรง ต้องใช้เครื่องไฮดรอลิกในการขึ้นรูป กดมันเพื่อสร้างความโค้งที่ต้องการ โครงสร้างนี้สามารถเพิ่มความสามารถในการรับน้ำหนักได้ ขั้นตอนต่อไปคือการม้วนขอบด้วยมือ ใช้เครื่องมือง่ายๆในการดัดแผ่นเหล็ก ช่างทั้งสองคนนี้สวมรองเท้า safety ดูเป็นมืออาชีพมาก ขั้นตอนต่อไปใช้ค้อน แปดสิบ ตีขึ้นรูป ขอบโค้งสามารถเพิ่มพื้นที่สัมผัสกับตัวถัง หลังจากนั้นสามารถนำแผ่นเหล็กที่ขึ้นรูปแล้วไปวางในตำแหน่งติดตั้ง รถบรรทุกน้ำมันแบ่งออกเป็นสี่ช่อง ดังนั้นจึงเตรียมแผ่นเหล็กไว้ห้าแผ่น รวมถึงฝาปิดหัวทั้งสองข้างด้วย ขั้นตอนการผลิตเหมือนกันทั้งหมด ต่อไปติดตั้งแผ่นกั้นคลื่นในตำแหน่งที่กำหนด เชื่อมยึดตำแหน่งด้านล่างให้แน่น ฝาปิดด้านข้างทั้งสองข้างต้องเชื่อมเหล็กเพิ่มเพื่อจำกัด ป้องกันไม่ให้ฝาหลุดออกมา ช่องว่างระหว่างแผ่นกันคลื่นทั้งสองข้างใหญ่มาก ตอนนี้ต้องรัดแผ่นเหล็กทั้งสองข้างให้แน่น ในขณะที่รัดด้วยรอกมือ ก็ใช้ค้อน แปดสิบ ปอนด์ตีขึ้นรูปแผ่นเหล็กด้านนอก เพื่อทำให้แผ่นเหล็กแนบสนิทกับแผ่นกันคลื่นด้านใน การสร้างที่แข็งแรงแบบนี้ใช้แรงมาก ต่อไปสามารถเชื่อมแผ่นเหล็กด้านในได้ บางจุดยังมีช่องว่างอยู่ การใช้แถบดึงสามารถแก้ปัญหานี้ได้ เพื่อการเชื่อมที่สมบูรณ์แบบ ก่อนอื่นให้ใช้เครื่องเจียรลบคมรอยต่อด้านนอก จากนั้นทำความสะอาดรอยต่อของแผ่นเหล็ก หลังจากนั้นก็สามารถเริ่มเชื่อมได้ เชื่อมปิดตั้งแต่ต้นจนจบ ห้ามหยุดเชื่อมเด็ดขาดจนกว่าลวดเชื่อมจะหมด แน่นอนว่าคุณภาพของรอยเชื่อมก็จะสวยงามมาก ตัดเหล็กฉากมาจำนวนหนึ่ง เชื่อมพวกมันเข้าไปด้านในรถบรรทุกน้ำมัน เสริมความแข็งแรงของตัวถังด้วยการทำโครง จะเห็นได้ว่าแต่ละช่องเป็นอิสระต่อกัน คุณภาพค่อนข้างน่าเชื่อถือ เมื่อทำโครงภายในเสร็จก็สามารถเริ่มงานปิดผนึกได้ เชื่อมแผ่นเหล็กเข้ากับตำแหน่งที่เปิดโดยตรง ไม่ต้องตัดแผ่นเหล็กขนาดพอดีแป๊ะ อย่างนี้ก็คือทำตัวถังที่ปิดสนิทเสร็จเรียบร้อยแล้ว เนื่องจากน้ำหนักของตัวถังค่อนข้างมาก ช่างจึงทำได้แค่ใช้ประโยชน์จากแรงเฉือนเพื่อพลิกด้าน นี่คือส่วนที่น่าสนใจที่สุดในกระบวนการผลิต เหตุผลที่พลิกมันกลับด้าน ก็เพราะว่าความทนทานด้านล่างสูงกว่า ช่างจะวาดตำแหน่งปากท่อไว้ด้านล่างของแต่ละช่อง เนื่องจากแต่ละช่องเป็นอิสระต่อกัน ดังนั้นต้องเปิดท่อทั้งสี่ท่อ ใช้ปืนตัดแก๊สตัดตามเส้นที่วาดไว้ จากนั้นติดตั้งข้อต่อท่อ ข้อต่อหน้าแปลนพวกนี้ไม่รู้ว่าจะหาของเก่าได้จากที่ไหน โครงการใหญ่ขนาดนี้ทำไมถึงไม่ยอมใช้ของใหม่ ตัดเหล็กตัวไอขนาดใหญ่นี้ครึ่งหนึ่ง จากนั้นก็สามารถเชื่อมมันเข้ากับก้นถังได้ ความยาวของแผ่นเหล็กทั้งสองข้างไม่พอ เชื่อมต่อโดยตรงด้วยการเชื่อมไฟฟ้า แบบนี้ก็จะได้ฐานที่ยาวมาก เชื่อมยึดโครงฐาน ความทนทานนี้ยังไม่เพียงพอ ติดตั้งแผ่นสามเหลี่ยมบางส่วนที่ด้านข้างทั้งสอง ไม่เพียงแต่เพิ่มความทนทานของฐาน แต่ยังช่วยกระจายแรงกดของตัวถังได้อย่างมีประสิทธิภาพ โครงสร้างคล้ายกับสะพานลอย ต่อไปคือการสร้างคานของรถบรรทุกถัง เนื่องจากความยาวของตัวถังค่อนข้างมาก รถบรรทุกถังจึงจำเป็นต้องติดตั้งบนรถพ่วง ดังนั้นช่างจึงสร้างเฉพาะคานส่วนล้อหลัง เชื่อมเหล็กสองชิ้นรูปตัวไอไว้ตรงกลาง เพื่อเตรียมการติดตั้งขาตั้งในภายหลัง ติดตั้งห่วงลากที่ด้านหน้าของรถบรรทุกถัง นี่คือส่วนสำคัญที่ใช้เชื่อมต่อกับรถพ่วง เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วก็สามารถพลิกตัวถังกลับด้านได้ ถังเหล็กขนาดใหญ่แบบนี้ต้องใช้เครนเท่านั้นถึงจะยกได้ ยกมันขึ้นไปวางบนแท่นเพื่อความสะดวกในการติดตั้งในภายหลัง สิ่งเหล่านี้คือระบบช่วงล่างของล้อหลังของรถพ่วง วิธีการติดตั้งก็ใช้วิธีการเชื่อม กระบวนการติดตั้งต้องมีการวัดที่แม่นยำ เพื่อให้แน่ใจว่าสามารถติดตั้งแผ่นเหล็กด้านหลังได้ นี่คือขาของรถพ่วง ดูจากสีแล้วเหมือนกับระบบช่วงล่างด้านหลังเลย ตำแหน่งป้ายทะเบียนดูเหมือนจะเป็นอะไรที่ผลิตในประเทศ ตำแหน่งติดตั้งเตรียมพร้อมไว้แล้ว แค่ติดตั้งตามลำดับก็พอ ในขณะเดียวกันด้านบนก็กำลังดำเนินการติดตั้งขั้นสุดท้าย ติดตั้งราวกันตกโดยรอบ ต่างจากโครงด้านล่าง ราวกันตกด้านบนไม่ต้องการความทนทานสูงขนาดนั้น ดังนั้นแผ่นเหล็กที่ใช้อยู่ตรงนี้จึงบางกว่าเล็กน้อย การติดตั้งวาล์วใต้ท้องรถบรรทุกน้ำมันนั้นเป็นมืออาชีพมาก ขั้นแรกให้ติดตั้งปะเก็นกันรั่ว จากนั้นจึงติดตั้งวาล์ว วาล์วใต้ท้องรถใช้ระบบลมในการเปิดปิด ผู้ขับรถบรรทุกน้ำมันมักจะตรวจสอบสภาพของวาล์วใต้ท้องรถอยู่เสมอ เพลาหลังของรถพ่วงมีสองเพลา แต่ให้ความรู้สึกถึงคุณภาพที่เบามาก ก่อนอื่นติดตั้งแผ่นเหล็กบนระบบกันสะเทือน จากนั้นยกเพลาหลังขึ้น กระบวนการติดตั้งทั้งหมดนั้นง่ายมาก บนสุดของถังบรรทุกน้ำมันต้องตัดรูเติมน้ำมัน รูนี้ใหญ่กว่าข้อต่อท่อด้านล่างมาก จากนั้นตัดรูเล็กๆที่ตำแหน่งข้างๆ หลังจากนั้นติดตั้งท่อเข้าไปด้านใน นี่คือก้านวัดระดับน้ำมัน ต่อไปจะติดตั้งอุปกรณ์วัดระดับน้ำมัน ติดตั้งวงแหวนที่ปากถัง ใช้การเชื่อมไฟฟ้าเชื่อมปิดปากวงแหวน ด้านหน้าตัวถังก็ต้องติดตั้งบันไดด้วย ตอนนี้ขอบล้อที่เจ้านายซื้อก็มาถึงแล้ว ยางรถยนต์ก็ใช้ยางใหม่ทั้งหมด ไม่ว่าช่างจะติดตั้งอย่างมืออาชีพหรือไม่ ค้อนกับแฉลงช่วยให้ติดตั้งได้อย่างง่ายดาย ตั้งแต่การประกอบไปจนถึงการติดตั้งช่างทำเองคนเดียวทั้งหมดเลย เทคนิคนี้ก็ไม่ต่างจากช่างซ่อมรถบรรทุกมืออาชีพเท่าไหร่ โชคดีที่มีปืนลมช่วย ไม่งั้นถ้าต้องประกอบยางแปดเส้นคนเดียว คงเหนื่อยน่าดูเลย ต่อไปก็เป็นงานตกแต่งเล็กๆน้อยๆ กันชนหลังแข็งแรงมาก ตอนติดตั้งก็ไม่ได้วัดอะไรเลย สายตาของช่างคือเครื่องวัดครับค่ะ บังโคลนหลังก็ทำโดยช่างเองครับค่ะ ติดตั้งได้ตรงแนวมากครับค่ะ ช่างบา บี เอ แกะเก็บรอยเชื่อมอย่างพิถีพิถันครับค่ะ ติดเทปกาวสองด้านของรอยเชื่อม จากนั้นใช้ผงอุดโป๊ให้รอยเชื่อมเรียบ ลอกเทปกาวออกก็จะได้รอยเชื่อมที่สมบูรณ์แบบ ต่อไปก็สามารถดำเนินการงานสีได้ครับค่ะ ถึงแม้พื้นที่จะทาสีเยอะมาก แต่ก็มีคนคนเดียวที่ทำงานนี้จนเสร็จ นี่เรียกว่าความเป็นมืออาชีพ ดูเหมือนง่าย แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ทุกคนที่ทำได้ หลังจากสีแห้งแล้วก็ปาดปูนฉาบให้ทั่ว ทำให้เรียบในทุกส่วนที่ขรุขระ โรงงานนี้มีข้อกำหนดที่เข้มงวดมากเกี่ยวกับคุณภาพภายนอก ต่อไปคือการพ่นสีชั้นที่สอง ขั้นตอนที่ซับซ้อนแบบนี้อาจจะหาดูไม่ได้ง่ายๆ แม้แต่ในโรงงานใหญ่ๆหลายแห่ง สุดท้ายก็พ่นสีขาวทับอีกชั้น สีมาตรฐานของรถบรรทุกน้ำมันในประเทศคือสีเงิน ทางฝั่งป้าไม่ได้เข้มงวดเรื่องสีมากนัก หลังจากเสร็จแล้วพวกเขาจะทำโฆษณาเพิ่มเติมบนตัวถัง ดูแล้วก็ยังสวยงามมาก เพียงแต่ว่าตอนรถวิ่งอาจจะสั่นคลอนเล็กน้อย อาจจะเป็นเพราะพื้นถนนคอนกรีต